สวัสดีครับมื้อนี้มานำเสนอเกี่ยวกับการใช้กล้องวงจรปิดนะครับ ในการ หาต่อนกต่อไก่นะครับ ใน การจับภาพที่คมชัดลึก ใกล้นะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้สั่งจาก LAZADA นะครับ ราคาประมาณห้าร้อยต้นๆนะครับ เป็นกล้อง Wi-Fi นะครับ กล้องอินฟราเรดเบิ่งได้ทั้งกลางเว็นกลางคืนนะครับ สามารถที่ไปใช้ประโยชน์ได้หลายรูปแบบนะครับ
อืม
ซึ่งตัวของเองก็มี หลอดอินฟราเรดอยู่รอบๆตัวกล่องนะครับ
ด้านล่างนี้นะครับ อ่า หน้ากล่องตรงนี้
สามารถ
หมุนขึ้นมา
ใส่
ตัวนี้จะเป็น
memory ได้นะครับ memory
ตัวใส่ memory card
เขาก็แถม memory มาให้พร้อมนะครับ
นี่นะครับ
memory นี้ ขนาด สามสิบสองกิกะไบต์นะครับ
การ์ดปุ่ม reset น่าจะเป็นตัวนี้ครับปุ่ม
ใส่ได้ไป
reset
มีปุ่ม reset อย่างต่างๆให้ ซึ่งเขาต้องหมุนกล้องขึ้นนะครับหมุนกล้องหมุนหน้ากล้องขึ้นเทิงจึงจะเห็น
ใส่การ์ดหนึ่งครับ
ช่องตัวนี้นะครับ กล้องตัวนี้สามารถหมุน ด้านข้างได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ
การ์ดขนาดสามสิบสองกิกะไบต์ครับ
หมุนรอบตัวเองได้ ได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบห้า องศานะครับ เกือบ สามร้อยหกสิบองศาพุ่นละนะครับ
เดี๋ยวเปิดออกมาก่อน
ก็สามารถที่จะเอาไว้ บ้านนะครับ เอาไปอยู่ที่ทำงาน ก็สามารถที่จะเบิ่งภาพเบิ่งอิหยังต่างๆได้บันทึกภาพบันทึกเสียงได้นะครับ
หงายขึ้น
ในตัวเครื่องมันเองมันก็บันทึกภาพได้นะครับ
น่าจะหงาย หงายขึ้นครับ อ่า เข้าไปแล้ว
ในการใช้ memory นะครับ ต้องง่ายขึ้นนะครับง่ายขึ้น เสียบเข้าไปมันจะดังกิ๊กนะครับแสดงว่ามันล็อกแล้วนะครับ
ด้าน ติด
เวลาใส่เขาก็ต้องเสียบปลั๊กนะครับ
กดปุ่มรีสตาร์ท
เสียบปลั๊กชาร์จไฟไว้สักก่อนก่อนได้มากนะ เขาจะ เมื่อเครื่องมันทำงานที่ห้องตีดนะครับ นะครับถ้าเขาไปใส่นอกบ้านก็ต้องมีอ่า memory เออมีอ่า power bank นะครับ ใส่นอกบ้านต้องมี power bank เสียบ เพื่อเป็นการเลี้ยงไฟเพิ่นนะครับ
สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ
ส่วนตัวมันเองก็มี Wi-Fi ในตัวนะครับ
ขั้นตอนต่อไป
เราก็ต้อง โหลดเอาแอป นะครับก็เอิ้นแอป ยู ซี นะครับอยู่ใน Play Store นะครับสำหรับ Android ก็โหลดเอาแอป แล้วก็ เข้าไปใช้งานตามขั้นตอนตามคำแนะนำนะครับใช้ว่ายากครับ
เชื่อมต่อ ขั้นตอนที่สองเชื่อมต่ออุปกรณ์
โหลดออกมาแล้วก็สามารถเอาไปใส่ได้
Connect Hotspot
ซึ่ง กล้องตัวนี้คันเราไปใส่นอกสถานที่นะครับการต่อนกต่อต่างกับ Wi-Fi มันก็ส่งบ่ไกลปานใดนะครับ ส่งได้ประมาณจัก บ่เกินห้าสิบเมตรครับลองเบิ่งแล้วนะครับมันไกลกว่านั้นก็ภาพมันสิ delay หลายนะครับ เสียงก็สิบ่ได้ยินนะครับ ก็ลองเบิ่งกันแล้วกันนะครับนี่วิธีการเข้า นะครับ เข้าไปโหลดเอาแอปนะครับ เข้าไป ยู ซี ยู ซี Smart Camera นะครับก็เข้าไปดูในแอปอยู่ใน Play Store นะครับ หน้าตาแอปก็เป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปกับเบิ่งรายละเอียดนะครับ ว่าเขามีวิธีการขั้นตอนจังไดนะครับผู้ใดที่สนใจก็สามารถที่จะ ติดตามได้นะครับแล้วก็สามารถไปใช้ประโยชน์ได้หลายรูปแบบนะครับผมก็ลองเอาไป ต่อนกต่อหยังไปห้องประชุมหรือว่า เอาไปเบิ่งภาพ นกอยู่ในกรงว่าตัวใดขันตัวใดคู่นะครับอยู่ในกรงพอ จังสิสามารถแยกแยะออกได้นะครับ สามารถที่ บันทึกอยู่ในเครื่อง memory ของมันเองได้นะครับหรือว่า เขาโหลดแอป ยู ซี แล้วเขามาเบิ่งอยู่ในเครื่องที่ รับสัญญาณนะครับเขาก็สามารถบันทึกได้ทั้งภาพนิ่งภาพวิดีโอสร้างบันทึกได้ช่วงไหนช่วงใดก็ได้นะครับเป็นแบบง่ายไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็กล้องตัวนี้สามารถเบิ่งได้ทั้งกลางเว็นกลางคืนนะครับภาพกลางคืนอาจจะเป็นขาวดำก็มีความคมชัดอยู่พอสมควรนะครับกับพี่น้อง ก็ ท่านใดผู้สนใจก็ลองลองเบิ่งแล้วกันนะครับราคาบ่แพงครับ ซื้อ สามสี่ตัวออกบ้านไว้นี่ก็ เบิดเงินประมาณ พันสองพันบาทแค่นั้นนะครับ ถือกว่าที่เขาไปจ้าง สร้างของเฮ็ดนะครับจ้างสร้างของเฮ็ดแบบ ห่วยเขาจะเอาไปเป็นหลักหมื่นพู้นแล้วครับ อันตัวนี้เขาให้อุปกรณ์มาเรียบร้อยเลยนะครับ เราก็สามารถที่ไป ติดตั้งอยู่นำบ้านอยู่นำชายคาเขาได้สบายๆนะครับตัวนี้ก็ ทนแดดทนฝนนะครับกันแดดกันน้ำกันฝนได้นะครับแต่ว่าเขาก็ติดตั้งอยู่ในมุม บ้านเขาอยู่ในร่มเงากันน้ำกันฝนไว้จะได้ใส่ในนานๆนะครับก็ลองมือแล้วกันนะครับว่าไปอยู่ไสก็ได้นะครับแต่บ้านเขามี Wi-Fi สามารถเข้าไปเบิ่ง สามารถเบิ่งภาพเป็นเรียลไทม์ก็ได้นะครับ หรือปล่อยให้ตัวกล้องมันบันทึกภาพนะครับยาม อันเขาอยากได้ ภาพกิจกรรมเขาก็ไปดึง memory ออกจากตัวกล้องครับมันสามารถโหลดภาพออกได้ทันทีนะครับ memory มันจะ บันทึกแบบหมุนเวียนนะครับ ทับภาพเก่าไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็น memory ที่มีความจุสูงมันก็สิบันทึกไปเรื่อยๆนะครับ ขนาดสามสิบสองกิกะไบต์สามารถที่บันทึกได้เป็น สองสาม หมื่นนะนะครับ ก็พี่น้องก็ลองเรียนรู้เบิ่งกันนะครับอยู่ใน ระบบหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับมีแนะนำการใช้งานนะครับก็ลอง search เข้าไปเบิ่งกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับมื้อนี้มานำเสนอเกี่ยวกับ การใส่กล้องวงจรปิดนะครับในการ ไปหาต่อนกต่อไก่นะครับ ใน การจับภาพที่คมชัดลึก ใกล้นะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้สั่งจาก LAZADA นะครับราคาประมาณห้าร้อยต้นๆนะครับ เป็นกล้อง Wi-Fi นะครับ กล้องอินฟราเรดเบิ่งได้ทั้งกลางเว็นกลางคืนนะครับ สามารถที่ไปใช้ประโยชน์ได้หลายรูปแบบนะครับ ซึ่งตัวกล้องเองก็มี หลอดอินฟราเรดอยู่รอบๆตัวกล้องนะครับ สามารถ ใส่ memory ได้นะครับ memory เขาก็แถม memory มาให้พร้อมนะครับ memory นี่ ขนาดสามสิบสองกิกะไบต์นะครับ ใส่ได้เลย มีปุ่ม reset อย่างต่างๆให้ ซึ่งเขาต้องหมุนกล้องขึ้นนะครับหมุนกล้องหมุนหน้ากล้องขึ้นเทิงจึงจะเห็นช่องตรงนี้นะครับ กล้องตรงนี้สามารถหมุน ด้านข้างได้ หนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับ หมุนรอบตัวเองได้ ได้ประมาณสามร้อยห้าสิบห้าองศานะครับเกือบสามร้อยหกสิบองศาพุ่นนะ
ครับ วัน นี้มารีวิว การใช้กล้องวงจรปิด
ก็สามารถที่จะเอาไว้ บ้านนะครับเอาไปอยู่ที่ทำงาน
นะครับ ในการ จับภาพนกนะครับ
สามารถที่จะเบิ่งภาพเบิ่งอย่างต่างๆได้บันทึกภาพบันทึกเสียงได้นะครับ
กล้อง Wi-Fi ครับ อ่ะไว้ตรงนี้ครับ
ในตัวเครื่องมันเองมันก็บันทึกภาพได้นะครับ
สามารถที่จะ เบิ่งภาพ
ในการใช้ memory นะครับ
ตัวนี้ได้ใช้ Wi-Fi จากตัวกล้องครับ
ก็ง่ายขึ้นนะครับง่ายขึ้น เสียบเข้าไปมันสิดังกิ๊กนะครับแสดงว่ามันล็อกแล้วนะครับ
ซึ่งสามารถควบคุม Wi-Fi ได้อยู่ ในระยะประมาณไม่เกินยี่สิบเมตรครับ
เวลาใส่เขาก็ต้องเสียบปลั๊กนะครับ
เอาสิลองเบิ่งว่าจะได้คุ้มไกลกว่านั้นบ่
เสียบปลั๊กชาร์จไฟไว้สักก่อน
ลองเบิ่งนะครับว่าสิ
ได้มากนะครับ
ผลเป็นจังได
เราจะ เมื่อเครื่องมันทำงานที่ห้องตีดนะครับ นะครับถ้าเขาไปใส่นอกบ้านก็ต้องมี
ครับ ในการ
memory
ใส่กล้องวงจรปิด
เอ่อมีอ่า power bank นะครับ
เบิ่งนกนะครับ
ใส่นอกบ้านต้องมี power bank เสียบ
ใส่ต่อนก
เพื่อเป็นการเลี้ยงไฟเพิ่นนะครับ
นี่ก็
ส่วนตัวมันเองก็มี Wi-Fi ในตัวนะครับเราก็ต้อง
โอเคครับ ใส่
โหลดเอาแอป
hotspot ใส่เครื่องโทรศัพท์สองเครื่องครับ
นะครับก็เป็นแอปยู ซี นะครับอยู่ใน Play Store
เครื่องหนึ่งปล่อย Wi-Fi ให้
นะครับสำหรับ Android ก็โหลดเอาแอป
อ่า กล้องนะครับ
ก็ เข้าไปใช้งานตามขั้นตอนตามคำแนะนำนะครับใส่ว่ายากครับ
แล้วก็ รับสัญญาณ
โหลดออกมาแล้วก็สามารถเอาไปใส่ได้
จาก Wi-Fi
ซึ่ง กล้องนี้คันเราไปใส่นอกสถานที่นะครับการต่อนกต่อต่างๆกับ
อีกเครื่องหนึ่งนะครับ เห็นนกได้ชัดครับ
Wi-Fi มันก็ส่งบ่ไกลปานใดนะครับ
ออกข้างนกได้ประมาณ
ส่งได้ประมาณจัก
ห้าสิบ
บ่เกินห้าสิบเมตรครับลองเบิ่งแล้วนะครับคันไกลกว่านั้นก็ภาพมันสิ
ประมาณห้าสิบเมตรได้ครับ
delay หลายนะครับเสียงก็สิบ่ได้ยินนะครับ
โอเคสามารถ ต่อนก
ก็ลองเบิ่งกันแล้วกันนะครับนี่วิธีการเข้า
เบิ่งนกได้ อาจสิดีเลย์อยู่นิดนึงครับ
นะครับ เข้าไป โหลดเอาแอปนะครับ เข้าไปยู
คันบ่ไกลก็สามารถได้ยินเสียงขันได้นำครับ
ซี ยู ซี Smart Camera นะครับ เข้าไปโหลดเอาแอปอยู่ใน Play Store นะครับ หน้าตาแอปก็เป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปกับเบิ่งรายละเอียดนะครับ ว่าเขา
ครับ
มีวิธีการขั้นตอนอย่างไรนะครับ ผู้ใดที่สนใจก็ ติดตามได้นะครับ
ทางกล้อง
แล้วก็สามารถไปใช้ประโยชน์ได้หลายรูปแบบนะครับ ผมก็ลองเอาไป ต่อนกต่อหยังไปห้องประชุมหรือว่า
สามารถเห็นนกได้นะครับ
เอาไปเบิ่งภาพ
ได้ยินเสียงนำ
นกอยู่ในกรงว่าตัวใดขันตัวใดคู่นะครับอยู่ในกรงก็
ภาพคมชัดครับ โอเคเลยกล้องรุ่นนี้
จังซี่สามารถแยกแยะออกได้นะครับ สามารถที่ บันทึกอยู่ในเครื่อง memory ของมันเองได้นะครับ หรือว่า อ่า เราโหลดแอป ยู ซี แล้วเรามาเบิ่งอยู่ในเครื่องที่ รับสัญญาณนะครับเราก็สามารถบันทึกได้ทั้งภาพนิ่งภาพวิดีโอสร้างบันทึกได้ช่วงไหนช่วงใดก็ได้นะครับเป็นแบบง่ายไปอีกแบบนึงนะครับ แล้วก็กล้องรุ่นนี้สามารถเบิ่งได้ทั้งกลางเว็นกลางคืนนะครับภาพกลางคืนอาจจะเป็นขาวดำก็มีความคมชัดอยู่พอสมควรนะครับก็พี่น้อง ก็ ท่านใดสนใจก็ลองลองเบิ่งแล้วกันนะครับราคาบ่แพงครับ ซื้อ สามสี่ ตัวออกบ้านไว้นี่ก็ เบิดเงินประมาณ พันสองพันบาทแค่นั้นนะครับ ถือกว่าที่เขาไปจ้าง สร้างของเฮ็ดนะครับจ้างสร้างของเฮ็ดก็ ห่วยเขาจะเอาไปเป็นหลักหมื่นพอแล้วครับ อันตัวนี้เขาให้อุปกรณ์มาเรียบร้อยเลยนะครับ เราก็สามารถที่ไป ติดตั้งอยู่นำบ้านอยู่นำชายคาเขาได้สบายๆนะครับตัวนี้ก็ ทนแดดทนฝนนะครับกันแดดกันน้ำกันฝนได้นะครับแต่ว่าเขาก็ติดตั้งอยู่ในมุม บ้านเขาอยู่ในร่มเงากันน้ำกันฝนไว้จะได้ใส่ในนานๆนะครับก็ลองมือแล้วกันนะครับมันไปอยู่ใส่ก็ได้นะครับแต่บ้านเขามี Wi-Fi สามารถเข้าไปเบิ่ง สามารถเบิ่งภาพเป็นเรียลไทม์ก็ได้นะครับ หรือปล่อยให้ตัวกล้องมันบันทึกภาพนะครับยาม อันเขาอยากได้ ภาพกิจกรรมเขาก็ไปดึง memory ออกจากตัวกล้องนะครับมันสามารถโหลดภาพออกได้ทันทีนะครับ memory มันจะ บันทึกแบบหมุนเวียนนะครับ ทับภาพเก่าไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็น memory ที่มีความจุสูงมันก็สิบันทึกไปเรื่อยๆนะครับ ขนาดสามสิบสองกิกะไบต์สามารถที่บันทึกได้เป็น สองสาม มื้อนะนะครับ ก็พี่น้องก็ลองเรียนรู้เบิ่งกันแล้วกันนะครับอยู่ใน ระบบหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับมีแนะนำการใช้งานนะครับก็ลอง search เข้าไปเบิ่งกันแล้วกันนะครับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย <laughs> ครับเอาเลยยามเลย อันนี้ไล่ยังครับเนี่ย ไปเรื่อย
ไปเรื่อย
ลำพูไทย
ลำพูไทยแบบบาน
หลาย